ปูเต็ม สูงขนาดละคน คนน่ะ ลอยอยู่บนฟ้าขึ้นนะ อ๋อ คนน่ะ
น้ำมันงาม
อ๋อ
สีสีขาว
เอาเจ็ดมาขี่มันอยู่ เลาะพนกข้างในหน่อย นะ <laughs> ตามโปโต <laughs> ชุมมันเนาะ เดือด พูด เดี๋ยวเอาตัวมันใหญ่หน่อยนี่ นะ ตัวนี้กำลังงาม เจ้านี้กำลังเป็นงาม นี่อันนั้น โอ้ขี้เก่าครับ นี่งามมั้ย เนี่ย เนาะ เนี่ยน้องเย็บใส่เย็บใส่ ลองพอดีงาม <laughs> พอดีงามเหรอ อย่าพอดีงามเหรอ นี่พูดนะ โอ้ พอดีงามปูข่าวใจล้ำขนาดน้องพี่น้อง ล้ำขนาดนี้ข่าวใจนะ ปุ่น เจ๋ง
น้องตัวเดียวออก
เลือกเอา
ตัวนี้ตัวเมียออกมันได้น้อย
อืม ตัวเขาเอานั่นนั่นอยู่หลุม ปาด ตุดตุดตุดตัด โอ้งามขนาดนั้น
อืม
อืม
อืม จะไปสวนมา
เฮียปานให้ดีละ
หา
เฮีย แล้วแกงก็เหมาะนี่ ทำนี่ ปุ่นตั้งนาน ปุ่นอ่ะ พอตั้งไหน โอ้โหเหยียบใส่ตรงเหยียบใส่เห็ดมัน
อืมกลับไป
อ๋อ โอ้ ปุ่นตั้งไหนปุ่นโอ้ โอ้มันแก่แล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งใน ไม่อื่น คนมันขึ้นมากเลย ใส่ร้านนี้ พูนโป๊ทุกพูนนะ พูนนะเฮ็ดนะ น้องเอ้ยเฮ็ดไก่ทอดนะ โป๊ พูนโอ้นี่งาม อย่านะ เอาเอาตามน้ำพริกนะ บอซ้ำนี่ยังตันตันเอาแกงก่อน เอาแกงทำไมแกงหม้อโอ้ขาวจุด เดี๋ยวตามน้ำพริกนี่ นี่เอาตามน้ำพริกนี่ ฮะ อันนี้เอาตามน้ำพริกล้ำเนี่ยเอาแกงเลยนะ โอ้ โอ้ พูนพูนอ่ะ อ๋อ บอกเก็บตัวมันอยู่ห่างนี่นะเฮ้ย เก็บมาหามากองไว้ให้ แก มาลิดมาใส่เอา พูนน่ะตั้งพูนน่ะ เอาตามน้ำพริกทำนี่พี่น้องตัวนี้ลำแล้วนี่ ไก่ทอด พอน้ำมันยายเก็บอยู่คน โอ้ ปุ่นน่ะ อาฮะโถ ปุ่นน่ะงามงามเนี่ยนะ ปุ่นน่ะ ปุ่น เต็มคู่แล้วเอ้าไม่ติดใส่ละบาดนี้ฮะ
กิน
อือฮึไม่ใช่ได้ เหลือก็จะตัวปาดเอาแน่จ้ะมันไม่ได้คู่ใส่ก่อนใส่ก่อนแน่ อืมใช่เอา มันเหยียบอยู่บนหนังขวามือจังอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบหมดแล้วนะ
ส่งน้ำก่อน
ใส่เอาเฮ้ยมันใช่มันไม่ติดใส่นะจะไม่ถ่ายมือว่าบ่ พอ พอ เห็ด ครึ่ง พอเนาะ
อืม โอ้น้ำแข็งน้ำห
อ๋อ เดี๋ยวกัน
โอ้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอาบอกป้าป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวกัน โซ่ เนี่ยซ่อนซ่อนจะซ่อนเจ้านี่ฟัง งามงามเลยนะนะนะ งามงาม
มันทำ
ป้าหวานเนาะเนาะหวานเดี๋ยวนะ มันหลับมันหลับหน้าเออ
ไปนั่งก่อนเลยป้าป้า
ก็อยากให้ยกดีๆ ก็จะถ่ายยกกันดีๆกันถ่ายทำ
นั่งมาป้าป้า อยากถ่ายหน้าขอคอยถ่ายเอาที่เห็นแล้วก็พอละอันนี้อีผมมีเพิ่มให้
อ๋อ
ต้องดูค่ะ
ในติดปาดกองเมื่อกี้โอ้โหครับเนี่ย
อันนี้อันนี้แจ้เนี่ย จะเอาลงไปก่อนจะไป
ก็พอได้งานผมก็ใส่ดินออกนอกกันหมดเนาะ
อืม อืมได้ละ อ่านมันหัก เนี่ยมีแน่คืออะไรนี่นะ
เอาตัวที่มันลายนะ ถ้ารถยางอย่าง นี่ตอนนี้ไปตามน้องพี่นะผม เฮ็ดนี่มันเสื้อมันอยู่ใบนี่เขาจะลกยังไงจะได้ก็ได้มันก็ออกเหมือนเก่านะ ปุ่นนะเอางามงาม ไปเลยคุณขึ้นไปหารถนั่นแหละ เนาะป้าท่านนะ เนี่ยเป็นเงาเงานะนั่นนะ อืมตามน้ำพริก เฮ็ดนางไก่นะห้อง เฮ็ดนางไก่เนี่ยนะ ฮะคนขึ้นมันอยู่ลุ่มคนคนขึ้นอย่างอย่าง อย่ามันละแก่ที่นะแล้วตัวนั้นงามเนาะ ตัวเนาะ
เออมันแก่มาได้
พอแล้ว
หุ่นค้นขึ้นไป
ดีกินดีกินครับบีบนี่พอบีบนี่มันแตกแล้ว มันดีกินนี่นี่เป็นเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดตรงฝุ่นเฮ็ดหยังมัน มันมันจะเนาะ มันว่า โน่เอาดินออกเลย มันก็เปื้อนนะเฮ็ด ปุ่นนะตั้งในป่าปุ่นนะ ป่า อืม เอาลูกใส่ สองตัว โอ้โห เย็บอึบอึบ นี่ โอ้ โอ้ขยายแท้
งามงามนะ เนาะเบิ่งลูกแมงบอกกัน
โอ้ ได้อยู่เอาเลย
เอ๊ะตัวนี้เฮ็ดผึ่งกระลายกระแสบ
เอาเลยเนาะเออก็ไปแกงให้เราไปให้เอามกกัน ไปให้เอามุกกัน อืม อืม
แสบออกลาม
โอ้เอามันนั่น
นี่อ่อนดีบ่ นี่ดีอยู่โอเคอยู่ แล้วก็มีหมวกด้วย